สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .2 ออทับ1วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาภาษาไทยนะคะวันนี้คุณครูจะมาสอนวรรณคดีลำนำนะคะในบทที่4เรื่องไก่แจ้แซ่เสียงนะคะเชิญรับชมได้แล้วค่ะวรรณคดีลำนำชั้นประถมศึกษาปีที่2บทที่4ไก่แจ้แซ่เสียงหนูเห็นไก่แจ้ไหม ครอบครัวไก่คุยเขียดินกุ๊กกุ๊กเรียกลูกกินเออีเอ๊ะแซ่เสียงขันบทที่4ี่ไก่แจ้แซ่เสียงฉันเขียนเรื่องนี้ให้เพื่อนรักคู่หนึ่งกับครอบครัวที่น่ารักของเขาความจริงเขาไม่ใช่คนหรอกแต่เป็นไก่แจ้เพื่อนๆรู้จักไก่แจ้ไหม ถ้าอยากรู้จักก็ตามฉันมาไก่แจ้ของฉันชื่อเจ้าส้อยกับเจ้าสวยเจ้าส้อยเป็นไก่แจ้ตัวผู้ส่วนเจ้าสวยเป็นไก่แจ้ตัวเมียพอซื้อเจ้าส้อยกับเจ้าสวยให้เป็นของขวัญวันเกิดเมื่อปีที่แล้วฉันดีใจมากเพราะอยากมีสัตว์เลี้ยงเป็นของตัวเองมานานแล้วเจ้าส้อยกับเจ้าสวยเป็นไก่แจ้พันไทยพ่อบอกฉันว่า คนไทยเลี้ยงไก่มานานแล้วไก่แจ้เป็นไก่สวยงามลำตัวเล็กและเตี้ยตัวผู้มีสีสันสดใสงอนเป็นแฉกหางเรียวยาวโค้งงอนส่วนตัวเมียสีไม่สวยเท่าตัวผู้ไก่แจ้มีขนหลายสีบางตัวมีสีเดียวล้วนเช่นสีขาวสีดำสีเทาบางตัวมีหลายสีปนกันบางทีเรียกชื่อตามสีที่ต่างกัน เช่นสีประดูสีดอกมากสีกระเจ้าสร้อยของฉันมีลำตัวสีดำสนิทมีขนสร้อยคอเป็นริ้วๆสีขาวนวลเหมือนสีดอกมากและมีขนหางสีเดียวกันเขาจึงเรียกว่าไก่สีดอกมากส่วนเจ้าสวยเป็นไก่สีประดูขนของมันสีน้ําตาลคล้ายๆกับสีนกกระจอกนกกระจอกไทยนะไม่ใช่นกกระจอกเทศ ทั้งเจ้าส้อยและเจ้าสวยชอบกินข้าวเปลือกมแมลงและหญ้าหรืออาหารไก่ที่มีขายตามตลาดมันกินอาหารไม่มากแต่กินได้ตลอดทั้งวันพ่อทําบ้านเล็กๆให้มันอยู่ตอนเช้าก็ปล่อยออกมาเดินเล่นในสนามหญ้าหน้าบ้านทั้งคู่เดินเตาะแตะตุ้มเตี้ยมดูน่ารักน่าขันเจ้าส้อยกับเจ้าสวยตื่นแต่เช้า มันตื่นก่อนพ่อกับแม่เสียอีกพอตื่นขึ้นมาเจ้าซอยก็โก่งคอขันเลยทีเดียวจนฉันอยากเปลี่ยนชื่อมันเป็นเจ้านาฬิกาปลุกก็หลายครั้งพ่อบอกฉันว่าให้ดูตัวอย่างไก่แจ้เพราะไก่แจ้ขยันคนเราต้องตื่นก่อนไก่จะได้เป็นคนขยันแล้วพ่อก็ชอบท่องกรอนไก่แจ้ให้ฟังจนฉันจำได้เพื่อนๆอยากฟังไหม ฉันจะท่องให้ฟังไก่แจ้ไก่เอ,อ๋ยไก่แจ้ถึงยามขันขันแท่กระชั้นเสียงโก่งคอเรื่อยร้องซองสำเนียงฟังเพียงบรรเลงวังเวงดังถ้าตัวเราเหล่านี้มันนึกถึงคุณครูผู้ฝึกสอนสั่งไม่มากนักสักวันและสองครั้ง คงตั้งแต่สุขทุกวันเอ่ยกลอนที่ฉันท่องให้ฟังนี้พอบอกว่าเป็นบทดอกส้อยสุภาษิตที่เป็นบทอ่านของเก่านักเรียนแต่ก่อนเขาท่องจำกันฉันว่าพวกเราก็ควรท่องจำด้วยเพื่อนๆเห็นด้วยไหมถ้าเรานึกถึงคำสอนของคุณครูขยันอ่านหนังสือวันละครั้งสองครั้งเหมือนที่ไก่แจ้ขยันขันเราก็คงมีความสุขทุกวัน แม่ของฉันก็เหมือนกันชอบนำไก่มาเปรียบกับคนแม่บอกให้ฉันอาบน้ำแต่งตัวสักเสื้อผ้าให้สะอาดให้ฉันดูอย่างเจ้าส้อยกับเจ้าสวยเพราะมันชอบไส้ขนทำความสะอาดขนของมันทุกวันแม่ชอบพูดว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งฉันว่ายังมีสำนวนอีกมากที่เกี่ยวกับไก่แต่ฉันนึกได้เท่านี้ เพื่อนๆละ่ะเคยได้ยินสำนวนอะไรอีกบ้างสายแล้วฉันคงเขียนเท่านี้ก่อนจะต้องรีบไปดูเจ้าส้อยกับเจ้าสวยพอบอกว่าวันนี้เจ้าสวยจะมีลูกเจี๊ยบเล็กๆเพราะมันฟักไขมา21่วันแล้วแหมฉันตื่นเต้นจริงๆที่จะได้เห็นลูกเจี๊ยบตัวเล็กๆในครอบครัวของเจ้าส้อยกับเจ้าสวยลูกๆของมันจะมีสีอะไรบ้างนะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะให้นักเรียนทบทวนเนื้อหาและฝึกอ่านนะคะวรรณคดีลำนำในเรื่องไก่แจ้แซ่เสียงค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ